Hello，大家好，我在唐人街，我来买ซื้อเป็น ไต้หวัน number one นะคะ Xing Fu Tang ให้ดู สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะคะ新年快乐新节新节อยู่新年快乐นะคะ身体健康ก็ตอนนี้ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนอยู่เลยเนาะ เรามาทำธุระมาซื้อของด้วย ก็เลยมารีวิวร้านนี้เป็นร้านแรก ของเราเลยนะ เรา แต่เราสั่งเป็นจัสมินนะคะ จะให้ดูเป็นอย่างนี้ ซิง ซิง Xing Fu Tang เดี๋ยวให้ดูข้างในร้าน จะตกแต่งแบบจีนๆตึกของจีนนะคะ ตึกโบราณ สถาปัตย์แบบจีนเลยนะ มาที่นี่ได้นะคะ หาที่จอดตรงก็อยู่ที่เทียนฟ้าได้เหมือนกัน แต่จอดน้ำไม่น่าสำหรับเทียนฟ้า นี่คือบรรยากาศของเยาวราชตอนตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเย็นละ เพราะว่าวันนี้จะมา ไข่เจ้าไข่เจ้าเป็นโคมไฟที่ตรงประตูโอเดียนนะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้าม โลตัสเก่านะคะ แถวนี้จะอยู่ฝั่งเดียวสำเพ็งนะ ใครแวะมาที่นี่ได้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรกัน ต่อในคลิปหน้า ก็ยังอยู่ที่ทางเยินเจียเยาวราชนะคะ ติดตามได้ในช่อง YouTube PimonXiaolin นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ 再见。